บทพระคาถาป้องกันภัยสิบทิศ บูรพารัสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเย สัพพะทานังสัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัจจิมรัสมิง พระธัมเมตัง ปัจจิมรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ พายาพระสมิง พระพุทธคุณัง พายาพระสมิง พระธัมเมตัง พายาพระสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อุดรรัสมิง พระพุทธคุณัง อุดรรัสมิง พระธัมเมตัง อุดรรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อีสานรัสมิง พระพุทธคุณัง อีสานรัสมิง พระธัมเมตัง อีสานรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธัมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปทเวรสมิงพระพุทธคุณังปทเวรสมิงพระธัมเมตังปทเวรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
บทพระคาถาป้องกันภัยสิบทิศ บูรพารัสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธัมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อาคเนรัสมิง พระพุทธคุณัง อาคเนรัสมิง พระธัมเมตัง อาคเนรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ทักษิณรัสมิง พระพุทธคุณัง ทักษิณรัสมิง พระธัมเมตัง ทักษิณรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ หรดีรัสมิง พระพุทธคุณัง หรดีรัสมิง พระธัมเมตัง หรดีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัจจิมรัสมิง พระธัมเมตัง ปัจจิมรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ พายาพระสมิงพระพุทธคุณังพายาพระสมิงพระธรรมเมตังพายาพระสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปทวีรัสมิง พระพุทธคุณัง ปทวีรัสมิง พระธัมเมตัง ปทวีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ
บทพระคาถาป้องกันภัยสิบทิศ บูรพารัสมิง
พระพุทธคุณัง บุรพารัสมิง พระธัมเมตัง บุรพารัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อาคเนรัสมิง พระพุทธคุณัง อาคเนรัสมิง พระธัมเมตัง อาคเนรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ทักษิณรัสมิง พระพุทธคุณัง ทักษิณรัสมิง พระธัมเมตัง ทักษิณรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ หรดีรัสมิง พระพุทธคุณัง หรดีรัสมิง พระธัมเมตัง หรดีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจฉิมรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัจฉิมรัสมิง พระธัมเมตัง ปัจฉิมรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ พายาพระสมิง พระพุทธคุณัง พายาพระสมิง พระธัมเมตัง พายาพระสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อุดรรัสมิง พระพุทธคุณัง อุดรรัสมิง พระธัมเมตัง อุดรรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปทเวรสมิงพระพุทธคุณังปทเวรสมิงพระธรรมเมตังปทเวรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุสุรัก